เอ๊ะสบายจังนะไอ้แดง
ครับเจ๊
นี่ ฉันชักจะสงสัยแล้วนะ ว่าฉันจ้างแกมาทำงาน หรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่ แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ย แกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้เองทำหรือยัง
ยังยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ย
ครับ
ฉันเปิดร้านหมูกระทะ ไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ย พอถึงสิ้นเดือนเนี่ย จะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ขอขอโทษครับเจ๊
ขอโทษครับเจ๊
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะทำประโยชน์ให้เลยครับ
อ๋อฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะหึถ้าแกทำผิดอีกเนี่ย ฉันไล่แกออกแน่ เข้าใจไหม
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวเดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำเลย
ครับเจ๊ครับเจ๊ครับเจ๊
ทำเลย
โอเค
ครับ
ฉันเตือนแกแล้วนะ
ครับ
โอ้ย
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ครับเจ๊
ทำเร็วๆเข้าเฮ้ย
ครับ
ใครชนะแนะนำไปอืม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 นางเอก
เฮ้ย ไอ้แดง
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะ แก้วฉันแตกหมดแล้ว จะพังร้านฉันหรือไงฮะ
ผมขอโทษจริงๆเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจ
ผมก็โดนดีเจ๊ผมไม่ได้ใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอฮึวันก่อนเนี่ยนะ แกทำถังน้ำแข็งแตก และฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินเป็นพันๆให้กับโรงงานน้ำแข็ง ฮะ วันนู้นเนี่ย แกก็ทำน้ำซุปร้อนๆหกใส่ลูกค้า ฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินค่าทำขวัญให้ลูกค้า แล้ววันเนี้ยทำไมทำแก้วแตกอีก จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอฮะ
ครับเจ๊ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนี่เจ๊
อืม ฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะเว้ย นี่ แกออกจากร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลย ฉันไล่แกออก นี่ แล้วเงินเดือนเนี่ย อย่าคิดนะว่าฉันจะให้เนี่ย ฉันถือว่าเป็นค่าที่แกทำข้าวของฉันพัง
ไม่ได้นะเจ๊
ไม่ได้นะเจ๊
ถ้าเจ๊ไล่ผมออกแล้วแล้วผมจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
อย่าลืมนะ
แกก็ไปสมัครงานที่อื่นเนี่ยไป
เจ๊
เจ๊
อะไร
ไม่ได้ เจ๊ไล่ผมออกเลยนะ
เฮ้ย ไป ฉันไล่แกออกแล้ว ออกไปเดี๋ยวนี้เลย
ไม่เก็ตเทอร์โบ
ออกไป
ครับผม
คิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอเจ๊ เดี๋ยวคอยดู
ขอให้ติดตามชมรายการเส้นทางบันเทิงและละครเพลิงไพรกันต่อนะครับ
ส่วนพุทธศาสนสุภาษิตวันนี้นาคมเหอนุกะวาทิเมอย่าไว้ใจคนที่พูดคล่อง
เซยโยเซยโยโฮติโคมดียอมพลอยมีส่วนดีไปด้วยครับผม
ภาพปิดท้ายข่าววันนี้ชวนคุณผู้ชมไปดูหมูแมงกาลิกาครับ เป็นหมูขนแกะ 3 ตัวกำลังกินอาหารกันอย่างอร็ดอร่อยท่ามกลางหิมะขาวโพลนในป่าที่รัฐออนแทรีโอของแคนาดา หลายท่านอาจจะไม่เคยเห็นหมูที่มีขนดกแบบนี้มาก่อนนะครับ
โดยหมูขนแกะนั้นเป็นหมูผสมข้ามสายพันธุ์ของสายพันธุ์ฮังการี เซอร์เบีย และหมูป่ายุโรปค่ะ เคยเสี่ยงสูญพันธุ์ในช่วงปี 1990 ด้วย ลากันพร้อมภาพนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ตัวนี้
การจะพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างให้เจริญนั้น จะต้องสร้างและเสริมขึ้นจากพื้นฐานเดิมที่มีอยู่ก่อนทั้งสิ้น ถ้าพื้นฐานไม่ดีหรือคลอนแคลนบกพร่องแล้ว
ขอโทษ
ที่จะเพิ่มเติมเสริมต่อให้เจริญขึ้นไปอีกนั้น
พี่เบส
ยากนักที่จะทำได้ จึงควรจะเข้าใจให้แจ้งชัดว่า นอกจากจะมุ่งสร้างความเจริญแล้ว ยังต้องพยายามรักษาพื้นฐานให้มั่นคง ไม่บกพร่อง พร้อมๆกันไปด้วย พระบรมราโชวาทของพระบาทสม
พระเจ้าอยู่หัว。